ครับผมตอนนี้ก็ พามาดูวัวนะครับ ตอนกลางคืนครับ ตอนนี้ ลูกวัวออกมาแล้วนะครับ ลูกวัวน้อยนะครับเนี่ยครับหูยาวๆนะครับ เพราะว่า เราใช้บราห์มันแดงผสมนะครับ ออกมาตัวเดียวนะครับ แต่ท้องก็ยังเดี๋ยวรกมีกำลัง อยู่ข้างหลังนะครับนี่ ตัวนี้ก็นี่อยู่ เนี่ยครับเป็นลูกวัวน้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆหูยาวนะครับนี่ใช้บราห์มันแดงผสมนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนตอนเขาเขาคลอดนะครับ เพราะว่า ผม ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เดินมาดูนะครับ ปรากฏว่าออกแล้วนะครับ ลูกวัวน้อยนะครับ ผมไม่ได้เอาฟางรองด้วยนะครับ สวยงามครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับเราดูอีกที เราจะสุมไฟให้เขาดีกว่าหรือว่ายังไงดี เนี่ยแม่เขากำลังเลียอยู่นะครับ นี่คือพี่เขาครับ พี่สาวนะครับ แต่นี้ผมกั้นไว้นะครับ ควายเข้าไม่ได้นะครับ ควายอยู่นอนน้ำนะครับ นู่นครับตาอยู่ตรงนู้นเยอะ ออกมาแล้วนะครับ หูยาวครับ หูยาว เป็นลูกผสมนะครับ เนี่ยแม่เขากำลังเลียอยู่ แต่รกยังไม่ออกนะครับรกยังไม่ออก เป็นลูกวัวน้อยนะครับ ออกมาวันนี้วันที่ สามมิถุนายนนะครับ วันนี้ ก็น่าจะดูแข็งแรงดี แต่ยังยังไม่ลุกนะครับ เพราะว่า ยังแม่เขายังเลียอยู่ น่าจะ น่าจะอีกสักพักนะครับ ถึงจะลุกเดินได้นะครับ ผมต้องทำยังไงดี เดี๋ยวแม่เขาคงจัดการเองนะครับ คือผมผมไม่เป็นนะครับ อย่างคราวที่แล้ว โอ้คราวที่แล้วอย่างถุงทองมันเกิดเนี่ยครับ ผมก็มาเจอตอนเขาเดินได้แล้วนะครับ อันนี้ยังยังเนี่ยครับเขาก็จะลุกนะครับ เดี๋ยวแม่เขาคงจะดูดอันนี้ออกหรือว่ายังไง เนี่ยเขายังหายใจ ติดขัดนะครับ เดี๋ยวช่วยกันหรือเปล่า อ๋อ นี่ครับ ครับพามาดูใกล้ๆนะครับ ทำยังไงดี นี่แม่เขากำลังจัดการนะครับ จัดการเลียให้ลูกเลียเมือกเลียอะไรนะครับ โหยุงก็เยอะนะครับเนี่ย เราไปหาฟืนมาสุมดีหรือยังไงดี ตัวนี้ก็ <laughs> ดูดูอยู่เฝ้าดูอยู่ห่างๆครับเขา จะได้น้องใหม่นะครับ อันนี้งัวตัวนี้นี่เกิดจากการผสมเทียมนะครับโดยการใช้ น้ำเชื้อของบราห์มันแดงนะครับในการผสม นะครับหูเขายาวๆหน่อยนะครับดูยาวๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะให้แม่เขาจัดการนะครับเดี๋ยวรกนี่ก็ <laughs> น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆนะครับถึงจะออกนะครับ เดี๋ยวผมเอายากันยุงมาจุดดีกว่าหรือว่ายังไงดี มันมียุงนะครับ เดี๋ยวแม่เขาเลียแม่เขาจัดการแต่ยังไม่รู้เพศนะครับว่าเพศอะไรผมยังไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆ ไม่ได้เอาฟางมาปูด้วยนะครับ เพราะมันออกมันออกมาเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าในใบ ที่เขาเขียนไว้ก็คือวันที่สิบมิถุนายนนะครับ แต่นี้ออกก่อน เดี๋ยวดูขอดูหน่อยเพศอะไร ไหนขอดูหน่อยดิ อ๋อ หัวน้อยนะครับ ไหนดูดิ ก็ยังมีอันนี้ติดสะดืออยู่นะ อือฮึขอดูหน่อย มันอะไรตัวผู้หรือตัวเมีย ผู้มีไข่ มีไข่นะครับ ตัวผู้ครับ เป็นตัวผู้นะครับ อืม ตัวผู้ได้ตัวผู้นะครับ เป็นลูกงัวน้อยตัวผู้นะครับ ลูกผสมกับงัวไทยนะครับกับน้ำเชื้อบราห์มันแดง อืม พรุ่งนี้ก็น่าจะเดินได้ไปไหนตอนไหนได้นะครับ นี่ยังหายใจไม่ติดขัดเดี๋ยวแม่เขาคงจัดการเองนะครับ เนี่ยแม่เขากำลังเลียอยู่ แต่ยังเดินยังลุกไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะมาดู มาดูเรื่อยๆนะครับ เขาจะลุกเขาพยายามจะลุกนะครับเหมือน ไอ้เฮงนะครับแต่ก่อนนะครับตอนตอนเกิดใหม่ๆเขาก็อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวแม่เขาก็จัดการเอง ผมไม่ได้เอาฟางมาปูให้เขาด้วย ฟางหมดนะครับ เราไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่รู้นะครับว่าเขาจะออกวันนี้นะครับ ถ้าผมไม่เดินมาดูนี่คงคง คงจะไม่รู้ว่าเขาออกนะครับ จะรู้อีกทีก็ตอนเช้าครับ นี่นี่ก็พยายามจะลุกนะครับ ใจเย็นใจเย็นลูก ถุงทอง เดี๋ยวแม่เขาคงจะเลียจัดการทำความสะอาดนะครับ ถุงทองนี่ก็ เกิดวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดเมษายนหกสี่นะครับ ก็อายุประมาณปีปีกว่าๆนะครับถุงทอง รกนี่น่าจะอีกสักพัก อันนี้ท้องเขายังโตอยู่ ไปดู จับดูดิมีอีกตัวเปล่า สีเข้มมากนะครับ สีแดงนะ พามาชมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมาสุมให้เขาก่อนนะครับ สุมไฟ โอ้ มีเชือกนะเนี่ย เดี๋ยวเชือกจะรัดคอลูกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะมาเฝ้าดูบ่อยๆนะครับ เนี่ยแม่เขาก็ทำความสะอาดดีนะครับ เนี่ยเลียหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเฝ้าดู เดี๋ยวต้องไปหาอะไรมาสุมไฟให้เขาก่อน หรือว่าจุดยากันยุง เพราะว่ายุงค่อนข้างพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร ท้องแฟบไปเลย ท้องแฟบ หรือว่ามีอีกวะ มีตัวเปล่า นี่เป็นรกที่ยังไม่ออกนะครับ นะครับ ก็รออยู่ครับ รออยู่ กระแปงจะต้องไปกลับไปเอากระแปงมา น่าจะอีกเป็นชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง ว่าเขามาอีกทีก็น่าจะเดินได้ละ เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาสุมไฟเขาก่อนนะครับ ครับผม ตอนนี้ลูกเขาก็เริ่มยืนขึ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มนะครับ สองทุ่ม สองทุ่มตรงนะครับ เกิดมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณ ประมาณเนี้ยครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆ เขาก็เริ่มยืนได้แล้วนะครับ ผมจุดยากันยุงให้นะครับ แต่รกนี่ นี่ครับ เตรียมตะกร้ามาแล้วครับ <laughs> ยังไม่ออกนะครับ รกเขา ไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> โอ้โอ้โอ้ ล้ม ล้ม แม่เขาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วครับ อืม มาดิ มาดิ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ดูครับแม่เขาเลียให้สะอาดมากนะครับ หูยาวนะครับนี่ หูยาว ดูตัวนี้ <laughs> มันงัวหัวเน่าแล้วมึงอ่ะ <laughs> น้องถุงทองนะครับ อายุปีกว่านะครับ ได้น้องแล้ว โอ้โห ตอนนี้รกเขาก็ยังไม่ออกนะครับ ก็น่าจะประมาณเป็นชั่วโมงแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผม <laughs> ผมก็ต้องเดินไปเดินมาอยู่นะครับ เดี๋ยวเฝ้าไว้ แต่ก็เริ่ม เริ่มแล้วนะ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงดีนะครับ แต่ตั้งตั้งแต่ผมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย ผมไม่เคยไม่ไม่เคยแบบว่าทำคลอดหรือว่าทำอะไรเลยนะครับ ให้เขาเกิดตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ให้เขาเลี้ยงเองเลยนะครับ อย่าง อย่างท้องแรกที่ที่เลี้ยงควายก็เป็น เป็นน้องกำไลนะครับ น้องกำไลเกิดมา คือน้องกำไลเนี่ยน่าจะเกิดตอนดึกๆนะครับ เช้ามาปุ๊บผมเห็นเขาเดินได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกท้องหนึ่งก็เป็นเนี่ยครับ น้องถุงทองนะครับ น้องถุงทองก็เกิดมาเนี่ยผมก็เห็นเขาเดินได้แล้วครับ เกิดตรงถ้าใครดูคลิปที่ น่าจะชื่อว่าต้อนรับสมาชิกใหม่วัวน้อยนะครับ ก็น่าจะ น่า น่าจะ นานแล้วนะครับ ประมาณปีหก หกสี่นะครับ หกสี่ ประมาณวันที่สิบสาม สิบสามพฤศจิกายนนะครับ เนี่ยเกิด เกิดน้องถุงทองมา น้องถุงทองก็เดินได้แล้วนะครับ ประมาณผมมาเจอเนี่ยประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ เพราะว่าผมมาให้อาหารเป็ดนะครับ เขาก็เดินได้แล้ว นี่รกเขาน่าจะออกนะ นี่ผมก็เตรียมเนี่ยเตรียมตะกร้ามา แต่ผมจะแบ่งให้เขากินด้วยนะครับ ไม่ได้เอาไปหมดนะครับ ก็มียายทานะครับ ใช้ผมนะครับ มา มาเฝ้าเอารกนะครับ ยายทาเขาก็กินนะครับ แม่ผมก็กินนะครับ ก็ผมก็จะกินกิน ผมก็กินบ้างเหมือนกัน แต่กินไม่เยอะนะครับ ก็ลองลองดูเขาบอกอร่อยนะครับ อย่างชุดแรกนะครับ ชุดแรกที่เป็นของของแม่ แม่ชบานะครับ ชุดนั้นก็แบ่งแบ่งให้แม่เขากินด้วยนะครับ ดูครับ โอ้ ความรักของแม่กับลูกนะครับ ดู เขาเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเกิดธรรมชาติไม่ได้ทำคลอดเลยนะครับ ผม เดินมาเมื่อกี้เขาก็ร่วงแล้วนะครับ อยู่นี่แล้ว นี่รอลูก ไม่รู้จะออกตอนไหนนะครับ โอ้เชือกจะพันคอเนี่ย ผมต้องเดินมาดูเรื่อยนะครับ ลุกได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ลุกนี่นี่นี่ลุกได้แล้ว นี่ครับ เป็นลูกผสมบราหมันแดงนะครับนี่หูยาวๆเลยตอนตอนไอ้ถุงทองมันเกิดนะหูมันไม่ยาวอย่างนี้นะครับ ใช้น้ำเชื้อบราหมันแดง เอาเอาอย่าไปไหน ไปไหนเฮ้ย <laughs> ตรงนี้เป็นมุ้งนะครับ มุ้งมีมุ้ง แล้วก็มีไฟไล่ยุงนะครับ ไปไหนเฮ้ย ไปไหน เข้ามานี่ เดี๋ยวผมต้องเดินมาดูตลอดนะครับเนี่ย น่าจะเป็นชั่วโมงแหละครับ เดี๋ยวติดตามชมครับนี่ครับตอนนี้หลังจากเมื่อคืนนะครับที่เขาเกิดมาแล้วนะครับผมก็ไม่ได้อัปเดตต่อนะครับเพราะฝนมันตกนะครับ ก็ เขาก็พาลูกเขาออกมาเดินแล้วนะครับเนี่ยครับเป็น เขาก็ทำความสะอาดลูกเขาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าสายรกยังยังไม่นี่นะครับเนี่ยตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับดูครับ ก็ได้สมาชิกใหม่นะครับหนึ่งตัวนะครับเป็น ลูกผสมนะครับเป็นงัวลูกผสมบราหมันแดงนะครับเป็นใช้น้ำเชื้อผสมเทียมของบราหมันแดงนะครับเนี่ยครับออกมาอย่างเงี้ยครับ วัวน้อยนะครับดูครับ แล้วก็มีพี่มันนี่นะครับโอ้พี่มันนี่ได้น้องอีกแล้วนะครับ ไปเถอะมันนี่ไปเล่นกับน้องแล้วเล่นกับน้องดิ ดูหน่อยเห็นไหม <laughs> หวงมันหวงหวงลูกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเด็กๆกินหญ้านะครับยามเย็นนะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนวันที่สามครับโอ้ยวันนี้นอนก็ <laughs> ครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับที่เราอัปเดตนะครับการคลอดลูกของแม่ทองกวาวนะครับก็ได้เป็นลูกชายนะครับลูกชายตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้วัวน้อยตัวผู้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ แยกๆเลี้ยงนะครับเพราะว่า ควายเนี่ยเขาจะนอนน้ำนะครับผมก็เลยให้วัวนอนในคอกนะครับก็จะมาดูดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวัวน้อยเนี่ยมันซนนะครับมันจะเดินไปทั่วนะครับเดินไปทั่ว เดี๋ยวมันนี่จะโดนก็ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม